สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แฟนๆหงแดงและแฟนฟุตบอล เชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกทีมนะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ วันนี้ก็มาเก็บตกหลาย ๆ อย่างแล้วกันเนาะจากเกมเมื่อคืนนะครับ ที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับฟูลแลมนะครับในคาราบาวคัพรอบที่สามนะอ่าไม่ใช่รอบที่สามนะจำสลับกับ เอฟ เอ ครับแล้วถ้าในคาราบาวคัพรอบรองละ นะครับแมตช์แรกนะครับก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เกมอึดอัดพอสมควรนะครับแต่ก็ยัง เก็บชัยชนะมาฝากแฟนๆได้แล้วกันเนาะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า จอม comeback ตัวจริงนะฮะ King of Comeback เลยนะฮะสื่อหลายๆเจ้าเนาะ ให้ฉายาลิเวอร์พูลอย่างนั้นนะครับเพราะว่าโดนยิงนำไปก่อน นะครับก็ช่วงนี้บอลเตะ บ่อยนะครับแต่ว่ามาคุยให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสดูเนาะเพราะว่าเตะดึกตีสามนะครับก็เลยอาจจะพูดถึงเรื่องเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ ชัดเจนนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับก็ไว้ ไว้บอลที่เตะแล้วก็มีสามารถดูแมตช์แข่งขันได้ก็จะมาคุยรายละเอียดเกมได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับมุมมองต่างๆมากขึ้นเนาะช่วงนี้ก็ใช้ดูจากไฮไลท์แล้วก็ฟังนะครับการวิจารณ์จากสื่อต่างๆก็มาเล่า บางมุมนะที่ ที่คิดว่าเราสนใจนะแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับอาจจะให้มันแตกต่างจาก ยู ยูทูบท่านอื่นที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอ่ะเนาะก็อ่ะสถิติของเกมเนาะฟูลแลมกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับก็ โดนยิงนำไปก่อนเลยนะครับแต่นาทีสิบเก้าแล้วครับแล้วก็โดยเจ้าวิลเลียนนะฮะ ตัวเก่านะครับที่ย้ายตัวเก่าจากเชลซีนะเท่าที่ตอนผมดูบอลนะผมจำได้นะครับว่าเออ จากบราซิลเนาะ ย้ายจากเชลซีแล้วก็ย้ายไปหลายที่แล้วกลับมาอยู่กับฟูลแลมนะครับก็ส่วนของเราที่ยิงตีเสมอได้นะครับก็มีเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ยิงแซงชนะเนี่ยเป็นโคดี้กักโปนะครับ สถิติอะไรต่างๆเนี่ยคงจะรู้กันมาจากหลายที่แล้วนะครับไม่พูดถึงนะครับที่จะพูดถึงนี่ก็คือฟอร์มการเล่นของ แต่ละคนละกันนะครับมันมีเรตติ้งนะครับการให้คะแนนนะครับอันนี้ก็เอามาจาก This is Anfield นะฮะให้คะแนนผู้เล่นนะครับ แต่ละคนนะครับที่ลงสนามนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะใครได้เยอะสุดเนาะ จาก This is Anfield นะครับ เคเลเฮอร์นะครับได้ไปเจ็ดนะครับ แบดลี่นี่นะครับตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คขวาจำเป็นเจ้าหนุ่มแบดลี่นะครับโอ้โหได้คะแนนสูงทีเดียวได้ถึงเก้านะครับ โคนาเต้โคนาเต้นะครับ This is Anfield ให้ไปที่เก้าคะแนน แวนไดส์นะครับเวอร์กิลฟานไดเนี่ยได้เพียงแค่หกนะครับก็ น่าจะอยู่ที่ทำเสียลูกแรกนะฮะมงพลาดแล้วก็ไม่สามารถ บล็อกลูกยิงของเจ้าวิลเลียนได้นะครับ อีกคนหนึ่งโกเมสนะครับ แบ็กซ้ายจำเป็นนะครับเทพโจเทพโจ รับไปเจ็ดคะแนนครับแม็กอลิสเตอร์นะครับ อันนี้ก็ตัวรับจำเป็นเหมือนกันนะฮะก็เจ็ดคะแนนนะครับแย่แย่ที่สุดก็คงจะเป็นกราฟเฟนแบกนะฮะ ไปที่หกคะแนนนะครับเคอร์ติสโจนนี่ Man of the Match นะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายให้เพื่อนนะครับทำเกมกองกลางนะครับแล้วก็มีความขยันขันแข็งนะในการดูแลพื้นที่ตรงกลางของทีมเรานะครับ รับไปแปดคะแนนนะครับฮาวิเอเลียตเจ็ดคะแนนดีอาร์เจ็ดคะแนนแล้วก็โจต้าเก้าคะแนนนะครับ ส่วนสองที่ลงมานะครับนูนเยส นูนเยสนะครับแล้วก็โคดี้กาโปนะครับก็เป็นตัวโจ๊กเกอร์ของเราเนาะลงมาเปลี่ยนเกมนะครับก็ เท่าที่ดู สื่อเนาะต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะชมนะครับหนึ่งเลยก็คือการแก้เกมของเจอร์เกนคล็อปนะครับในช่วงที่เราผ่านมาหลายๆแมตช์เนี่ยนะครับโอ้โหแกแก้เกมได้ดีมากนะครับครึ่งแรกส่วนมากจะเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พอครึ่งหลังแกแก้เกมนะครับมีการสลับตำแหน่งผู้เล่นแต่ละคนนะครับหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยก็มักมีผลกับเกมนี้ก็ สุดยอดจริงๆนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับแมตช์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนฮาวิเอเลียตกับกราฟเฟนแบร์กออกเอากักโปกับนูนเยสลงไปก็ เป็นคนที่ทั้งยิงแล้วก็ทั้งจ่ายกันทั้งทั้งคู่นะครับตัวสำรองก็เออถือว่าการเปลี่ยนตัวมีประสิทธิภาพดีทีเดียวนะครับทีนี้ มาพูดถึงประเด็นนี้ดีกว่าโอ้ King of Comeback นะครับหรือ มันมี เขาเรียกว่า โดนยิงไปก่อนแล้วกลับมาชนะได้หรือกลับมาเสมอได้มีแต้มได้นะครับจากการโดนนำไปก่อนเนี่ยก็ มันต้องอาศัยเขาเรียกว่าหัวจิตหัวใจเนาะในการ ที่แข็งแกร่งของทีมนะครับของผู้เล่นนะครับรวมถึงตัวสตาฟโค้ชด้วยเนาะ เอ่อต้องเขาเรียกว่า มีจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับมี ความมั่นคงทางจิตใจนะ แล้วก็เล่นตามแผนได้นะครับในสภาวะที่ถูกกดดันเนี่ยก็สามารถกลับมาได้นะหลายๆเกมเนี่ย นอกจากไอ้คำว่า King of Comeback เนี่ยมันก็มีอีกคำหนึ่งที่มันผุดขึ้นมานะครับในสื่อต่างๆเนี่ย ก็คือ mentality of monster นะครับโอ้ ไม่รู้คำนี้มาได้ยังไงนะครับก็ มันมีหลายสื่อเหมือนกันที่นิยามของอ่า สภาพจิตใจของผู้เล่นของเรานะในช่วงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองยกมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็ อย่าง อ่า คริสบอสคอมนะจากเทเลกราฟนี่นะครับเขาก็ชื่นชมเนาะหัวจิตหัวใจของ นักเตะของทีมเรานะครับในเกมนี้นะครับก็คือ ชัยชนะที่ได้มาเนี่ยไม่ได้มาจากทักษะฟุตบอลนะครับหรือความสามารถหรือการเล่นที่เนียนตานะครับที่พาให้เรามาเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้นะครับหรือว่าเข้ารอบบอลถ้วยลึกๆเนี่ยแต่มันเป็น mentality monster นะครับก็คือจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับไม่ยอม ไม่ยอมแพ้นะฮะในอุปสรรคนะครับ จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลมักโดนถูกนำนะครับ ตลอดนะครับแต่ก็สามารถกลับมาได้ในครึ่งหลังนะครับเขาเรียกว่าปลุกจิตปลุกใจเนี่ยไอ ความคิดของความแข็งแกร่งด้านปีศาจเนี่ยถ้าแปลตรงตัวนะเออกลับมาต่อสู้ในช่วงครึ่งหลังนะครับก็แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ที่ดี นะครับให้กับทีมเออนะครับอันนี้คริสบอสคอมนะครับก็บอกไว้นะครับในเทเลกราฟนะครับ เอ่ออีกคนหนึ่งนะครับลิวอิสติลนะครับจาก The Mail นะครับ คือก็บอกว่า อะไรพล็อตพล็อตหนังอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับเขาเหมือนเหมือนว่าดูหนังเรื่องเดิมนะครับทุกๆสัปดาห์ นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาก็ต้องทนดูอยู่ทุกสัปดาห์นะครับเราจะเห็นว่าสถิตินะครับจากการ comeback เนี่ยที่ถูก คู่ต่อสู้ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ เนี่ย จาก สิบห้า เกมนะ ครึ่งแรกเนี่ยฟอร์มการเล่นจะย่ำแย่มากนะครับของทีมเรานะครับแล้วแนวรับไม่แข็งแกร่งนะครับออกลูกเลอะเทอะแนวรุกไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่จบเกมหลายนัดนะครับเรากลับมาได้และได้ผลแข่งขันที่น่าพอใจนะครับมีเพียงแค่สามนัดนะครับจากการแข่งขันเหล่านี้นะครับที่ที่เราได้ผลแข่งขันที่ไม่ดีนะครับ เช่นนะครับในเราแพ้ในศึกยูโรป้าซึ่งเกมมันก็ไม่มีความหมายนะอีกเกมก็คือถูกเขาเรียกว่าปล้นปล้นแต้มปล้นชัยชนะนะจาก วี เอ อาร์ ของเกมที่เจอกับสเปอร์นะครับ ก็เขาบอกว่า เขาชื่นชมนะครับแล้วก็บอก บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนี่คือคุณสมบัติ ของทีมที่ดีนะครับที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือน monster เลยนะอ่าอีกคนนะครับ ริชาร์ดโจรี่นะครับจาก Independent นะฮะก็ อันนี้เขาก็ชื่นชมไปหัวจิตหัวใจนะของการปรับเทคนิคของเจอร์เกนคล็อปป์ครับในหลายๆแมตช์นะครับอย่างแมตช์นี้นี่ก็เรียกว่า เทคนิคช่วงหลังที่เราถูกนำไปแล้วนะครับแล้วก็ตีเสมอได้สุดท้ายที่อยากเป็นผู้ชนะครับเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะใช้แบบดับเครื่องชนเลยนะครับเพราะว่า เปลี่ยนตัวรุกเข้าไปนะครับไปยืนอยู่ข้างหน้าถึงสี่ตัวทีเดียวนะครับทั้งนูนเยสนะเปลี่ยนไปแทนเอเลียตนะครับกราเฟนแบกนะครับ เปลี่ยนลงไปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีโจต้าแล้วก็ดีอาร์ก็ยังอยู่เนาะโอ้ก็เรียกว่า เน้นเกมรุกเต็มที่เลยนะครับเกมตอนนั้นก็ถือว่า ถ้าจะเรียกว่าวัดก็วัดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากหัวจิตหัวใจแล้วก็การพิจารณาดูแลเนาะจากเจอร์เก้นคล็อปประเมินแล้วว่าตอนนั้นนะทีมมันกำลังพับสนามบุกนะครับแล้วก็มันเป็นบอลที่เราต้องการ ผลแข่งขันที่ดีเนาะชัยชนะนะครับก็เลยยอมเสี่ยงนะครับอันนี้เขาก็ชื่นชมเนาะเทคนิคในการแก้ไขสถานการณ์ของทีมสตาฟโค้ชแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยใน แก้ปัญหาต่างๆนะระหว่างแมตช์แล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับก็เป็นที่มาของชัยชนะในหลายๆแมตช์เลยนะเราจะเห็นว่าเออ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพอเปลี่ยนตัวปุ๊บเนี่ย มีผลทันทีนะครับกับเกม แค่แมตช์แมตช์ล่าสุดนี้ก็เห็นชัดเลยฮะคนที่เปลี่ยนลงไปก็ทั้งทั้งยิงทั้งจ่าย นะครับก็เออ ช่วงนี้ก็ หมดการแข่งขันที่ ทีทีนะของทีมเรานะครับก็ดีหน่อยได้พักเบรกหนีหนาวนะครับจะกลับมาเตะอีกทีก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเจอกับบอร์นมัสนะในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไป เยือนฟูแล่มนะครับเกะคาราบาวคัพนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้น <coughs> ตัวเจ็บต่างๆนะไอตัวที่ไปรับ ใช้ทีมชาติเนี่ยจะกลับมาบ้างหรือยังนะครับตอนนี้ก็ เพราะว่ามันยังไม่ถึงกำหนดเนาะตามที่เขารายงานทั้งตัว ซิมิการ์ดโรเบอร์สันแล้วก็เทรนต์เนี่ยอาการจะดีขึ้นไหมนะครับ หรือว่าจะต้องพักตามที่เขาคาดการณ์คือสามสัปดาห์นะครับส่วนพวกที่ไปรับใช้ชาติก็ไม่รู้ว่า ทีมที่ไปรับใช้ชาติจะตกรอบ หรือเปล่านะแต่ดูจากสองทีมทั้งอียิปต์แล้วก็ญี่ปุ่นก็เป็นตัวเต็งทั้งคู่นะครับก็น่าจะเข้ารอบลึกๆนะครับก็หวังว่า ทีมที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยนะจะมีสภาพร่างกายไปได้พักผ่อนนะไป ชาร์จแบตนะกลับมาเนี่ยน่าจะสู้ศึกแล้วก็ด้วย กำลังใจกำลังกายที่เต็มเปี่ยมนะครับแล้วก็หวังว่าไอ้ตัวเจ็บเนี่ย อาจจะมีโชคเล็กๆนะถ้าหายกลับมาไวได้นะครับก็จะมาช่วยทีมเราได้ในช่วง แข่งขันหลังจากเบรกหนีหนาวเนาะก็ เอาใจช่วยตามใจ <laughs> พูดผิดทุกทีเอาใจช่วยนะครับแล้วก็ตามเชียร์ทีมของเราต่อไปเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกเตะนะครับแต่ว่าจะแบ่งครึ่งเตะ จะมีอยู่ ห้าคู่นะครับสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเนาะว่ามีคู่ไหนบ้างก็คงจะได้ดูบอลแล้วล่ะสัปดาห์นี้ก็ได้มาเล่าให้ เพื่อนๆฟังเนาะในรายละเอียดแต่ละเกมนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะครับที่เพิ่งอัปโหลดไปในช่วงไม่กี่วันเนี่ยเป็น เป็นช่วงแรกๆเนาะที่พยายามผลักดันคลิปแล้วก็อยากจะมาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆชาวหงแดงนะครับ ก็ จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะเนื้อหาสาระและก็การพูดคุยเนี่ยให้เกิดความน่าสนใจเนาะพี่ๆน้องๆก็ได้เข้ามาฟังกันยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ เอ่อแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์ นะครับ กดติดตาม นะครับ ช่อง Dejaball Channel by หงซุ่มนี่นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ จะทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ออกมาตลอดนะครับ ก็ ก็เจอกันละกันนะครับ จะพยายามอัพคลิปให้ได้ทุกวัน วันนี้ก็รู้สึกหมดแรงไงไม่รู้ทำงานหนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะครับ เหมือนกับทีมของเรานั่นแหละ ขอให้ทุกท่าน ช่วงนี้นะ ได้นอนเร็วแล้ว ไม่มีบอลให้ดูแล้วนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวตื่นมาเชียร์ลิเวอร์พูลกันใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ